สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุลลัคนาตุลแล้วก็ราศีตุลนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนเมษายนนะคะ 2567 เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเดือนนี้เนี่ยไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวตุลบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นแม่หมอขอพื้นที่ตรงนี้สัก 10 วินาทีนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษเนี่ยแม่หมอก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ กุหลาบแดงกุหลาบขาวแล้วก็กุหลาบชมพูค่ะ ความหอมระดับพรีเมียมนะคะ ติดทนนานนะแล้วก็เสมือนนะคะ กลิ่นหอมเนี่ยเสมือนคุณอยู่ในสวนกุหลาบเลยค่ะ หอมละมุนมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รายละเอียดเนี่ยแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ รายละเอียดกดลงไปดูใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า เดือนเมษายนนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวตุล ถ้าอยากบอกอะไร โอ้ได้ไพ่ The World เนี่ย บ่งบอกความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จจริงๆนะคือความสำเร็จเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้มา โดยง่าย แต่ถ้าถามว่าสำเร็จไหมสมบูรณ์แบบมากๆ บางครั้งหนทางแห่งความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะดูแบบขรุขระบ้าง มีอุปสรรคบ้างปัญหาบ้าง แต่สุดท้ายแล้ว บทสรุปของมันเนี่ยมันเป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะในชีวิตของคุณค่ะ เอาเป็นว่าในช่วงขณะนี้ถ้าคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างฝ่าฟันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าผลลัพธ์นั้น ลงตัวมากๆ complete สมบูรณ์แบบค่ะ มีเกณฑ์นะคะได้ไปต่างประเทศด้วยนะใครที่ กำลังทำเรื่องนะคะโยกย้ายที่จะไปอยู่ต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศหรือไปหาคนที่คุณรักที่ต่างประเทศนะคะคุณก็จะได้ไปนะคะหรือรอคอยอะไรบางอย่างต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลเนี่ยบอกเลยนะคะว่าสุขสมหวังแน่นอนค่ะนะคะที่เกี่ยวกับต่างแดนเนาะ Queen of Cups ถึงเวลาที่คุณจะมีความสุขได้แล้วนะถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับมารักตัวเองมีความสุข ที่สุดนะความสุขเนี่ยกำลัง ปรากฏอยู่ตรงหน้าของคุณ บางทีเนี่ยเราอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะแต่อย่างน้อยๆในเดือนเมษายนเนี่ยจะมีความสุขที่ บางทีเนี่ยมันอาจจะยิ่งใหญ่เหลือเกินอาจจะรู้สึกว่า ให้คนอื่นมาเยอะแล้ว รักคนอื่นมาเยอะแล้วดูแลคนอื่นมาเยอะแล้วเสียสละมาเยอะแล้วหลังจากนี้นะคะคุณควรที่จะได้รับสิ่งนั้นเพื่อตัวของคุณเอง ด้วยเช่นกันค่ะ ได้ไพ่ The Devil นะคะ โอ้โห คือไพ่ใบนี้เนี่ย แตกต่างจากไพ่ Queen of Cups เลยนะ เพราะฉะนั้นขอเตือนนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ว่ามันก็มีคำเตือนนะคะว่าอาจจะต้องเตือนคนที่จะเข้ามาในชีวิตด้วยนะ บางครั้งพลังงานแห่งความสุขเนี่ย มันก็สามารถที่จะดึงดูดบางทีสีหน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขดูเหมือนแบบก็เหมือนแบบคนอื่นๆที่เขามองเรามาเนี่ย ชีวิตเราโอ้โหทำไมดีแบบนี้ บางครั้งสิ่งนี้มันก็สามารถที่จะดึงดูดคนที่รักนะคะ เข้ามาในชีวิต แล้วก็ยังดึงดูด คนที่บางทีเนี่ยเขา อิจฉาเราริษยาเราแฝงตัวเข้ามาเนี่ย นะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันเศร้าหมองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังด้วยนะคะ บางครั้งมันก็แยกไม่ออก เพราะอย่างคนที่เขาเป็นเดวิลเนี่ยเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเขาคงไม่แสดงตัวตั้งแต่แรกหรอกนะคะว่า เขาเป็นปีศาจร้ายนะ เขาเป็นมิจฉาชีพนะ เขาเป็นคนที่ไม่หวังดีนะ แต่ขอให้คุณเนี่ยสังเกตดีๆนะคะ ยิ่งตัวของคุณเองได้ไพ่ Queen of Cups เนี่ย ช่วงนี้เดือนเมษาเนี่ยเวลาที่เรามีความสุขอะไรที่ก็มันดีประสบความสำเร็จไปหมด หรือแม้กระทั่งได้รับข่าวดีที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ย บางครั้งเราเห็นอะไรมันก็ดูเหมือนมันดีไปหมด เพราะฉะนั้นต้องมีสตินะคะ เพราะบางคนที่เขาเข้ามาเนี่ย อาจจะมาล่อลวงคุณ อาจจะมาหลอกลวงคุณ อาจจะอะไรก็แล้วแต่เพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณเนี่ยก็ได้เช่นกัน บางครั้งมีคนมาสมมติว่าคุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้ว บางครั้งเนี่ย คุณก็ยังอาจจะดึงดูดนะคะ คนที่เข้ามาหลงเสน่ห์คุณก็ไม่ได้สนว่าคุณจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนอะไรแบบนี้ อันเนี้ยเราต้องระมัดระวังความรู้สึกของตัวเองด้วยนะ ได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ชัยชนะและความสำเร็จ เป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆชาวตุลเนี่ยจะได้เห็นผลลัพธ์แล้วก็ความสำเร็จจากสิ่งที่คุณเพียรพยายาม จากสิ่งที่คุณทำมานะคะ ก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วเนาะว่าบางครั้งเนี่ยกว่าจะได้อะไรมาเนี่ยโอ้โหต้องฝ่าฟันคนที่แบบ สมมติว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยสมมติว่าที่ทำงานเนี่ยก็มีทั้งคนรักมีทั้งคนอิจฉาริษยาอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันก็สร้างปัญหาคือมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องมีแต่ด้วยความที่ตัวของคุณเองนั้น คุณเป็นคนราศีตุลเนาะเป็นไพ่ที่มีตราชั่งนะคะ เท่าเทียมคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรม เพราะฉะนั้น ความดีของคุณอะความดีของคุณที่เป็นตัวของคุณนั่นแหละนะคะ เชื่อนะคะว่าสิ่งนี้มันช่วยปกปักรักษาช่วยทำให้คุณแคล้วคลาดทุกอย่าง ช่วยทำให้คุณเนี่ยฝ่าฟันทุกอย่างมาได้ ก็ด้วยความดีนั้นปกป้องตัวของคุณเอง คนเรานะคะ ถ้าคุณสังเกตนะ ในปัจจุบันนี้นะคะ คนที่เคยทำแบบเหมือนจะทำดีมาก่อนนะคะ แต่มันก็เป็นการทำดีแบบหวังผลประโยชน์มากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน ความเร็วที่ทำเอาไว้มันก็ยังปรากฏขึ้นมา มันก็ไม่ได้สายเกินไป ไม่ว่าจะเป็นกี่สิบเป็น10ปีก็แล้วแต่นะคะ คนที่พยายามที่จะทำความดีมาตลอดเลยอย่างเงี้ย บางครั้งเนี่ย ความดีณตรงนั้นนะมันยังไม่ปรากฏ แต่พอเวลาผ่านไปผลงานปรากฏขึ้นมา โอ้ นี่คือผลงานที่เขาได้ทำเอาไว้เหรอ นะคะ เมื่อได้เห็นผลงานเนี่ยความดีมันก็ปรากฏ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันนะคะ ชาวตุล ความดีที่คุณทำมาเนี่ยมันจะปรากฏในเดือนนี้แหละ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นผลลัพธ์ มันจะเป็นบทพิสูจน์ตัวของคุณเอง เพราะว่าไพ่ใบนี้คือ complete แล้วก็สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบ ผลงานที่ทำมาความดีที่ทำมาเนี่ยมันจะเป็นคำตอบให้กับคุณได้หายเหน็ดหายเหนื่อยนะคะ ได้ไพ่ The High Priestess ใครที่ทำอาชีพ จากตรงนี้นะ ใครที่ทำอาชีพ เป็นพยาบาลก็ได้นะคะ เป็นหมอ เป็นแพทย์พยาบาล หรือใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับ หรือเรียนก็ได้นะ เรียนเกี่ยวกับอาชีพแพทย์พยาบาลอะไรพวกนี้ค่ะ หรือบางคนก็เรียนหมอนะ เรียนหมอก็ได้ พวกหมอทุกศาสตร์เลยนะ อันนี้ต้องบอกว่าทุกศาสตร์เลยนะ หมอดูก็ได้นะ ดูดวงก็ได้นะ จิตวิทยาหมอทุกศาสตร์นะคะ แล้วก็ สำหรับใครที่เป็นอาร์ติสต์ศิลปิน นักเขียน แล้วก็ชอบงานศิลปะความคิดไอเดียสร้างสรรค์ทำอะไรที่มันเป็นคอสเพลย์อะไรพวกนี้ค่ะ ชุดอะไรที่มันดูแตกต่างนะคะ จากอื่นๆเนี้ยค่ะ คือใช้ไอเดียความคิดเสริมตรงนั้นตรงนี้เข้าไปนะคะ บอกได้เลยว่าช่วงเดือนเมษายนเนี่ย ผลงานของคุณหรือการเรียนของคุณนะคะ สำเร็จนะ สำเร็จ คือคุณจะรู้สึกว่าที่คุณหนักเหนื่อยที่คุณพยายามมามากกว่าคนอื่นเนี่ย มันคุ้มค่า มันคุ้มค่า กับคุณเหลือเกิน สมมติว่าคุณขายชุดวิวาสมมตินะ ชุดวิวาของคุณเนี่ยมันจะออกมาจากไอเดียของคุณว่าเฮ้ยมันจะต้องไม่เหมือนคนอื่นนะ มันจะต้องคิดมากมายหลายเท่ากว่าชุดวิวาร้านอื่นๆแบบเนี้ย สมมตินะ อันเนี้ย นะคะ ทีเนี้ยพอผลงานของคุณมันเสร็จสิ้น มันเสร็จสมบูรณ์แบบ เปิดเพจใช่ไหมก็โปรโมทเพจไป ทำโฆษณาไป แต่ผลลัพธ์ที่มันกลับเข้ามาเนี่ย โอ้โห มันทำให้คุณหายเหนื่อย สมองที่คุณคิดไปอะไรไป มันเหมือนว่ามันโล่งอ่ะ มันสำเร็จน่ะนะ จะประมาณนี้ ใครที่เรียนหมอดูหรือว่ากำลังเรียนไพ่อ่านไพ่อยู่ก็แล้วแต่นะคะ เดือนนี้คุณจะเห็นความสำเร็จของตัวเอง ทุกๆอาชีพที่เรากล่าวมา ใครที่เป็นนักเขียนนะ บอกได้เลยนะคะว่างานของคุณจะปังมากเลยในเดือนนี้ ทุกๆสายอาชีพที่บอกไปนะ คุณจะเห็นความสำเร็จที่คุณเพียรพยายามมาค่ะ ได้ไพ่3ดาบนะคะ ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็การตัดสินใจอะไรบางอย่างให้มากๆนะคะ เพราะบางทีเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาอากาศร้อนเนาะเดือนร้อน อาจจะมีในเรื่องของความหงุดหงิดใจ การคือมันเหมือนกับอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเนี่ย บางทีเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนมันหงุดหงิดง่าย เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะคะ บางทีใจร้อนเนาะใจร้อนเนี่ยมันก็จะเป็นผลลัพธ์อะไรที่มันไม่ดีได้ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะ อากาศร้อนก็ส่งผลกระทบเนาะ มีอะไรที่ไพ่อยากบอกอีกคะ8ไม้เท้า โอ้โห 7เหรียญนะคะ เงินทอง King of Cups ความสุขจริงๆเลย ชาวตุล ได้ไพ่ The Moon ค่ะ ราชินีถือเหรียญ ทีนี้เนี่ย The Moon มาทำไม The Moon มามี3ดาบด้วย มี The High Priestess ด้วย เราจะพูดถึงในแง่มุมของความรักก่อนนะคะ ความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น ความรักแบบสถานะที่ไม่ชัดเจน ไม่สามารถที่จะมีตัวตน ที่ชัดเจนได้ มันเป็นความรักที่ซ่อน แล้วทำให้คุณทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยค่ะ คือต้องบอกว่า ตรงจุดนี้ อันนี้ต้องถามอารมณ์และความรู้สึกของคุณนะว่าคุณอยู่ตรงจุดนี้คุณมีความสุขไหมเชื่อค่ะ ใครที่อยู่ตรงจุดนี้มันไม่มีความสุขหรอก แล้วในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะต้องพิจารณาแล้วก็ต้องตัดสินใจด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่3ดาบขึ้นมาแล้วก็เดอะมูนขึ้นมาเนี่ย ใครที่อันนี้อาจจะความหมายตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยสวยงาม แต่ถ้าใครไม่ได้มีความรักในแบบที่ว่าปิดบังซ่อนเร้นอำพรางหรือว่าอำพรางใช่ไหม <laughs> หรือไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะมีตัวตนได้ ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์นี้ ก็ฟังแต่ถ้าใครไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้ก็ไม่ใช่ความรักของคุณแน่นอน แต่ที่ปรากฏตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณคาดหวังว่าในเดือนนี้ ความรักของคุณจะต้องชัดเจน หรืออาจจะต้องเป็นคำตอบที่ดีให้กับคุณ คือณตรงนี้คุณไปคาดหวังหรือว่าคุณไป ฝากความชัดเจนไว้กับคู่ของคุณไม่ได้นะ เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับคุณ แล้วคุณอาจจะผิดหวังถ้าคุณคาดหวังเช่นนั้น ความรักที่เป็นความลับ ก็ยังต้องอาจจะเป็นความลับต่อไป แต่คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ ในความรู้สึกของคุณนะ ที่คุณต้องอดทนอยู่ในสถานการณ์นี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนที่มีน้ำใจอบอุ่นนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าที่คุณอยู่ตรงนี้เขาเพราะความดีของเขาแล้วเขาก็ดูแลคุณด้วย support คุณดีมากๆแต่เพียงแต่ว่าเขาให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้เท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าคุณมันจะมองได้เป็น2กรณีนะจากตรงนี้ ถ้าคุณเห็นความดีของเขาว่าเขาก็รักคุณดูแลคุณดีอยู่การเงินการทองเขาก็ดูแลคุณดีอยู่แหละ ก็คือถ้าคุณ คือเรียกว่ายังไงอะถ้าคุณไม่สามารถจะตัดใจได้เพราะมันเป็น3ดาบเนาะถ้าตัดใจแล้วมันก็ทุกข์อะเขาก็ดีอะเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะเขาดีทุกอย่างเลยแต่คุณก็ยังทุกข์ยังเครียดเพราะว่าคุณก็อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็เปิดเผยอยู่ในจุดที่ถูกต้องคือใครที่อยู่ในจุดแบบความสัมพันธ์แบบปิดบังซ่อนเร้น อะไรอย่างเงี้ยรอคอยที่จะให้ตัวเองเนี่ยเกิดความชัดเจนเนี่ยมันมีความเครียดมันมีความทุกข์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะหาคำตอบในเดือนนี้มันอาจจะไม่ได้ แต่ถ้าคุณทุกข์ที่จะอยู่ตรงจุดนี้ไพ่ The World ขึ้นมาบอกว่าคุณสามารถที่จะตัดสินใจปลดล็อกตัวเองให้เป็นอิสระได้คุณไม่จำเป็นต้องเศร้าหมองนะคะไม่จำเป็นต้องเศร้าหมองแต่ถ้าคุณอยู่ตรงจุดนี้คุณคลี่คลายความเศร้าหมองไปได้คุณก็ยอมรับความจริงว่าเขาก็เป็นคนที่ดีนะเขาก็ดูแลคุณได้ถ้าสถานการณ์ของคุณคุณจะอยู่ตรงจุดนี้คุณก็ต้อง เอาเดอะมูนและสามดาบออกไปคุณต้องก็คือต้องบอกว่าต้องยอมรับความจริงแล้วก็อยู่ไปก่อนแบบนี้ค่ะถ้าคุณยังตัดใจไม่ได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรเท่านั้นเองก็ทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดแต่ถ้าสมมติว่ามันทุกข์มากๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะอยู่ตรงจุดนี้ได้จริงๆ คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองปลดล็อกตัวเองให้เป็นอิสระ นะคะณตรงจุดนี้เนาะ ทีนี้ไพ่แปดไม้เท้ากับ7เหรียญขึ้นมาทำไมสำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัว ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกเหมือนมันออเดอร์มันก็ไม่ค่อยเข้างาน ที่จะได้รับจาก partner อะไรพวกนี้ค่ะก็ไม่ค่อยมีทำไมเงียบหายไปเนาะในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นไปได้นะคะชาวตุลที่ จะมีงานเนี่ยเข้ามาโปรเจกต์เข้ามาเยอะมากจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเวลามาเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้ นะคะมาติดต่อมาประสานงานมาแบบโอ้โหจนทำให้การเงินการทองของคุณเนี่ยนะคะคือผลกำไรในเดือนนี้คือเยอะมาก นะเยอะมากแบบอยู่ๆก็แบบว่าโอ้โหมัน จากที่เงียบๆเนี่ย มันเยอะเลย นะสมมติว่าคุณค้าขายอะไรก็แล้วแต่ที่ คุณต้องขายของอะขายสินค้าของคุณอะคุณอาจจะในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะขาย ยอดขายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะสต็อกก็อาจจะมีอยู่แหละแต่เผอิญว่าเดือนนี้โอ้โหงานมันเข้าเยอะเลยหรือบางทีคุณรับผลิตชิ้นงานรับผลิตผลงานอะไรก็แล้วแต่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหงานไม่เข้าเลยแต่เดือนนี้โอ้โหงานเข้าเยอะมากการเงินการทองคุณก็จะเฟื่องฟูขึ้นมาเลยนะคะราชินีเหรียญยังอาจจะบ่งบอกถึงสถานการณ์การเงินนะคะของเพื่อนๆชาวตุลได้ว่าเดือนนี้การเงินของคุณพลิกฟื้นนะคุณจะมีเงินเก็บคุณจะ การลงทุนทำธุรกิจของคุณนั้น เฟื่องฟูแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของงานประจำเนี่ยจะไม่ได้มีปรากฏขึ้นมาณตรงนี้ แต่ก็มองว่าคงไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะในเรื่องของงานประจำก็ดีอยู่แล้วนะคะก็ดีค่ะเดี๋ยวไปสรุปดูให้อีกสัก5ใบนะคะ ชาวตุล เป็นอย่างไรบ้าง ได้ไพ่4ดาบนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของการได้พักผ่อน คือบางทีเนี่ย ใครที่มีปัญหาอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ ในเดือนนี้คุณรู้สึกว่าคุณจะ ปลงได้ ไม่ยึดติด ปล่อยวาง ช่างมันก่อน เอาไว้ก่อน ตอนนี้ขอพักผ่อน ขอหยุดใช้สตินะคะ ในเรื่องของการแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือเราจะรู้สึกว่าไอ้ปัญหาบางปัญหาเนี่ย บางทีเราก็ไปแก้มันเลยก็ไม่ได้นะคะ พยายามคิดเท่าไหร่ยิ่งคิดเนี่ยมันก็ยิ่งคิดไม่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันรู้สึกว่าไม่รู้จะแก้ไขยังไงอ่ะ คือก็ไม่ต้องไป แบบไปดันทุรังมันนะคะ ปล่อยวางเอาไว้ก่อน แล้วก็ลองสงบสติอารมณ์ ลองตั้งสมาธิ ลองเขาเรียกว่า ทำสมองมันดูว่างเปล่าดู แล้วก็ลองพัก ลองหยุด ลองพักสมองตัวเอง บางครั้งเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าทางออก หรือไอเดียต่างๆเนี่ยนะ หรือวิธีคิดการแก้ปัญหาเนี่ย มันจะเข้ามาตอนที่สมองเราโล่งๆ ไม่ไปคิดถึงมัน จริงๆนะ เดี๋ยวมันพอมันรู้สึกแบบนี้ มันจะเข้ามาเองนะวิธีการแก้ปัญหา บางทีต่อให้เราคิดคิดคิดเนี่ยมันคิดไม่ออก เพราะฉะนั้นลองปล่อยวาง ทำใจให้โล่งๆ สบายๆ เดี๋ยวคุณจะคิดอะไรออก ได้ไพ่ King of Wands นะคะ King ไม้เท้า บ่งบอกถึง ในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ เจ้าของธุรกิจมองว่าเดือนเมษายนเนี่ย คุณจะกลับมาพังงาดอีกนะ กลับมาพังงาดเนี่ย กลับมาประสบความสำเร็จ กลับมาไปต่อได้ เกิดจากการที่เราไม่ดันทุลัง บางครั้งอะไรที่ดันทุลังเยอะๆเนี่ย มันก็ถึงทางตัน แต่พอเราปล่อยวางอะลองปล่อยมันดูซิเนี่ย คุณจะนึกนะ หรือว่ามันจะมีไอเดียอะไรบางอย่างเข้ามาในช่วงขณะที่สมองคุณว่างเปล่า แล้วคุณจะกลับมาแบบเห็นคำตอบในชีวิตของคุณว่าคุณควรจะ ปฏิบัติยังไงต่อไป มันจะได้ไอเดียมาแบบที่คุณไม่คาดคิดทำให้คุณกลับมาเนี่ย ธุรกิจของคุณเนี่ยกลับมาไปต่อได้จากบางทีจากการที่เราปล่อยวางนั่นเองนะ เพื่อนๆชาวตุลถ้าคุณมีปัญหานะ ลองดูนะ ลองวางเอาไว้ก่อน อย่าไปคิดดันทุรัง คุณจะกลับมาแบบ คุณจะได้รับคำตอบเกี่ยวกับในหน้าที่การงานของคุณ แล้วคุณจะกลับมาประสบความสำเร็จ แล้วก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ไม่หายไปไหนนะ 3ไม้เท้า โอ้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณเชื่อไหมจากสมาธิของคุณนี่แหละ จากการปล่อยวางของคุณเนี่ย ธุรกิจของคุณเนี่ยมีโอกาสขยับขยายนะ คุณมีโอกาสขยายสาขาขยายงาน หรือแตก หรือจาก1เนี่ยนะ แตกออกเป็น3เลยอะ คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานมากๆเลย ใครที่เพิ่งแบบเหมือนกับ กำลังคิดใหม่ทำใหม่ โปรเจกต์ใหม่ๆ ลองวางความคิดที่มันวุ่นวายลงเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ กรณีที่ใครบางคนนะคะ ไปสมัครงานไว้นะ แล้วรองานเนี่ยในเดือนเมษายนเนี่ยคุณมีโอกาสได้งานนะ บางทีไปสมัครไว้2ที่3ที่ ยังไม่เรียกตัวสักทีนึง รอคอยมาเนี่ยจนตังเนี่ยใกล้หมดกระเป๋าแล้วนะ ใกล้หมดบัญชีแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ ในเดือนเมษาคุณจะได้รับนะคะ อย่างน้อยๆต้องมีสัก1งานแหละที่ติดต่อคุณมา แล้วให้คุณเนี่ยรอให้คุณเนี่ยไปสตาร์ทงาน อะไรเนี่ย 2ไม้เท้า 3ไม้เท้า ใครที่รอคอยงานต่างประเทศ ใครที่รอคอยงานต่างประเทศ หรือบริษัทต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลนะคะ บริษัทต่างชาติ โอเค บริษัทต่างชาติ หรือว่ารอจริงๆนะคะ 2ไม้เท้าเนี่ยรอคอยไปทำงานที่ใดไม่รู้ไกลมากเลยนะคะ คุณจะได้ไปนะ เดี๋ยวคุณรอนะเนี่ย คุณสำเร็จแน่นอน เพราะดวงของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศที่คุณรอ คุณติดต่องานไว้ที่ต่างประเทศเนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารมา คุณรออีกนิดเดียวเดือนเมษายนเนี่ย คุณได้รับคำตอบอย่างแน่นอนค่ะ ทำงานบริษัทต่างชาติก็ดีนะ แล้วก็ Two of Cups นะคะ ใครที่เป็นคนโสด ใครที่เป็นคนโสดนะ คุณมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่นะ ในเดือนเมษายนเนี่ย บางครั้งเนื้อคู่คุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ได้เจอออนไลน์ก็ได้ ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลนะคะ หรือบางทีเนี่ย ใครที่คบอยู่กับชาวต่างชาตินะ ใครที่มีแฟนเป็นต่างชาติ หรือมีแฟนเป็นคนไทยก็ได้ แต่อยู่ไกลๆอ่ะ อยู่ไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ย โห ปีนึงจะได้เจอกันสักครั้งสองครั้ง หรือ3ครั้งเต็มที่นะคะ เอาเป็นว่าในเดือนเมษายนเนี่ย คุณและเขามีโอกาสที่จะได้เจอกัน ถ้าเขาอยู่ต่างประเทศนะ เขาก็จะเดินทางมาหาคุณนะคะ หรือบางทีเขาอาจจะให้คุณเนี่ยเดินทางไปหาเขาก็ได้ ประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะมีแพลนกันเรียบร้อยแล้วก็ได้ ถ้าคุณคาดหวังจะได้เจอคนที่คุณรักนะคะ คุณจะได้เจอกัน ก็มีทั้งเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่บางทีที่เราได้กล่าวไปแล้วว่า นะ ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ก็ดูๆไป ถ้าเขาดูแลคุณดีก็พิจารณาเอาเนาะ ต้องพิจารณาเอานะคะ ตรงนี้ แต่เอาเป็นว่าความสุขเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนในเดือนเมษายน สิ่งที่เราจะต้องย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยคือในเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ ระมัดระวังด้วยนะ เดี๋ยวมาเปิดไพ่พุทธานุภาพไปกับเพื่อนๆชาวตุลนะคะ ใครที่มีในเรื่องของศรัทธานะคะในการขอพรนะคะอธิษฐานใดๆก็แล้วแต่นะคะขอให้บุญบารมีความเป็นสิริมงคลความสำเร็จใดๆเนี่ยที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวตุลเนี่ยบทสวดบูชาพระแม่ธรณีนะคะ อาจจะเดือนนี้อาจจะเสริมสร้างนะคะความสำเร็จให้กับคุณ ให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาสำหรับคนที่ศรัทธาก็ลองไปสวดดูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ